สวัสดีครับผม Film Guitar Gamer วันนี้อยู่ในเกมคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาแข่งกันเหมือนเดิม และก่อนที่จะมาแข่งกันเนี่ยเรามาดูคะแนนกันก่อน ผมบอกว่าอย่ากดกว่าจะช้าสุดขนาดไหนนะครับ โอเค เล่นหลายคนเหลือเกิน มา บ้านของคุกกี้นะครับ ก็คือจะมาจากป่าโล่งๆนะครับ บนบนบ้าภูเขานะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูที่ละตัวก่อนนะ ผมจะมาแข่งกับคุกกี้รันนะหนึ่งตัว โอเค เรามาดูกันครับว่า ผมจะทำคะแนนได้ กี่ ร้อยล้านคะแนน บางตาที่ผมได้ที่2นะครับ แต่ว่าจะเอ้ยได้ที่3ไปแล้วนะครับผม มา
<laughs>
โอเค นะ โอเคหมดแรงแล้วครับ <laughs> สรุปแล้วนะครับผมได้151 ล้านนะฮะซึ่งผมแซงได้อันดับ2แต่ว่ายังไม่รู้ผลการแข่งขันนะครับเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาตัดภาพ มาที่ผลการแข่งขัน เอาละครับผลการแข่งขันออกมาแล้วนะครับออกมาเป็น ผมได้อันดับ5นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเปิดกาชาสักมัติเดียวก็พอแล้วนะครับ ที่หน้าแปรธาตุอันนี้ออกมาเป็น โอ้คุกกี้โจรสลัดนะครับ โอเค อีกมัตินี้แล้วกันครับโอเคสุดท้ายแล้ว ออกมา คุกกี้รสกุหลาบ โอเค เหลือ5ใบแค่นั้นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป